เริ่มแล้วเหรอ
สวัสดีครับ มีวิวเห็นอย่างมีวิว เอาคนถามเนี่ยไม่ใช่อันนี้ไง
เอาแท้ละติเลย
แม่นแล้วเนาะ
กำลังสิเปิดทานค่ะ
เปิดทานเอาเปิดทานก็ยังเปิดวงหมอลำบ่หรือยังไงครับ
ก็คือจังเปิดวงหมอลำนะคะ รักทาน
สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาเปิดทานครับ
เยอะป่ะล่ะ
โดยพี่จันนะครับ
เหยียบยั่ง
ยังอยู่ครับ
บ่
นี่ไอ้เกิดเบิดเลยแม่
เอ้ามันคือเบิด ตอนนี้เฮาอยู่กับพี่เกิดนะครับ พี่เกิดรักพรปฐมนะครับ นี่ วันนี้เฮาสิพากัน
แน่นอนขนาดเลยวะ
มองยังจะก่อนเลย
อืม
เสียดายปั่นได้ปะ
<laughs>
เสียดายลงทุน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเบิ้งพี่น้องครับเบิ้งนี่จากที่เขาได้เผาทานกันแล้วนะครับ
เอาทานแล้วไม่เป็น
บ่ยังจักหน่อยเลย
บ่ยังจะอ่านเล่นมาครับพี่จันครับ
มันหลุ
มันลุ
ที่เรามันหลุ
ที่ไหนเป็นห้องไปสิได้นี่แนว
โอ้ยหาปืนออกเลย
เอ้ยปืนโห
ฟื้นมาขึ้นนะครับ
ดังปืนอยู่ก็
อันนี้คนดังค่ะพี่เกิดรักเป็นคนดัง
สวัสดีครับนี่ครับ
แน่นอนเลย
อันนี้พี่เกิดรักนะครับ
ดังแน่นอนเลย
เนี่ยครับ พี่เกิดรักอุตส่าห์ดังไฟให้เฮา
ดังแน่นอน
ดังไฟ
กำลังดังแน่นอน
แฟนคลับ FC มีแต่หูจักพี่เกิดรักทั้งนั้นเลยตัวนี้ สุดหล่อครับซุปตาของเรานะครับ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ
พระเอกไอ้พระเอกลงเต่าไปเลยพระเอกอ่ะ
พระเอกอันนั้นคือพระเอกเนาะ อันนี้พระเอก อีกคนหนึ่งครับที่จะได้ลงเต่าวันนี้
ไม่ถามแฟนคลับหน้าเหมือนกันไหมหน้าคือกันบ่
ระหว่างผู้ใดกับผู้ใดครับ
นี่แม่
พี่วิวกับพี่เกิดรักเนี่ย
แม่นคือกันบ่พี่กับน้อง
โอ้พี่ก็ว่าน่าไปเปรียบเทียบกับพี่เกิดรักดอกพี่
เอ้ามันก็ขาวคนขาวคน
พี่สู่พี่เกิดรักไม่ได้แม้แต่เสี้ยวหนึ่งเลย พี่วิว
เป็นแต่หน่อยแล้วเป็นคนเลี้ยงเด้
พี่เกิดรักเป็นคนเลี้ยงเลยบ่
เป็นคนเอาน้อง
คนขาว
ตะกี้เราเป็นคนเอาน้อง เป็นคนเอานี่แหละแล้วก็เวลาใส่เก็บสินนั่นไว้เกิดโอ้ยใส่อีกแล้วก็ต้องเอาไก่หน่อย เอาไก่หน่อยจ้างตัวนึง เพราะว่าจ้างมือละบาทได้จ้างเอาน้องได้กี่กล้วยน้อง
จ้างมือละบาทเลย
จ้างมือละบาทอีหลี นี่แหละผู้เอาน้อง
โอ้หลายๆคนอาจสิบ่ฮู้ได้นี่เนาะ
แม่นแล้วก็เมื่อใดฝนตกเสียอันเก็บพายแน่เก็บสินแน่โอ้ยว่าซั่น
โอ้ยเพื่อนเดี๋ยวน้อง
ก็ต้องเพิ่มอีกนะมีไก่หน่อยก็คือต้องเพิ่มไก่หน่อยให้ ตะกี้พ่อเรามาเลี้ยงไก่
เปิดตั้งหากไปแล้ว
พ่อเรามาเลี้ยงไก่
วันนี้เขาสิมาเห็นหยังก็
มื้อนี้พี่เกิดรักจะพาลาบเป็ด
นะครับ
เป็ดนี่ประมาณคาดว่า
เป็ดน่ะจะบ้านไหน
เมื่อวานคาดว่าเมื่อนี้เมื่อวานเป็นวันพักตายก็เลยบ่ตาย
โอ้หมู่บ้านวันพระก็เลยเออแม่นแม่นแม่นผู้ดีเลยหมู่บ้านนี่
มันเป็นแบบนั้นนี่เด้
ขาดมันสิบ่ตายนะ
แม่นครับ
ตัวก็มานอนหลับซื่อๆว่า
จองไว้อย่างดีเอาจองเป็ดไว้แล้วสิได้บ่ปานนี้มื้อนี้
มื้อนี้ทั้งเป็ดทั้งไก่ด้วยเด้อบ่เหลือดอก เดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่หน่อย <laughs> อย่าไก่หน่อยเหรอ
ได้ยังเอาอันนั้นนะมื้อนี้ผมว่ามันขึ้นแล้ว
แต่ก็ทานก็รู้เอาทั้งศูนย์ให้ทานบ่ได้เดี๋ยวนี้
เมื่อวานข้าสมัยอยู่เลยบ่ปานใดนะ
บ่ทั้งทางงานแต่งหลานน่ะเนาะ
งานแต่งมื้อนี้อิหยังสิเกิดมันก็เกิดตัว ปลาก็เอาหมดสาเลยมื้อ
ขอเพิ่นแน่ล่ะ
ฮะ
ขอเพิ่นแน่
โอ้ย ขอบ่ได้ดอกใครจะลากเอา เพิ่นบ่ให้ขออะไรก็บ่ได้
แม่นแม่น
เพิ่นมักจั่งซั่นเพราะเล่าก็คือกัน
เรามักถ้ามีคนมาขโมยเนี่ยก็คือได้น้องปลาน้องนี่
เอาคือว่าจังซั่น
เอาอีหลีเพราะว่าปล่อยเป็นพันๆ โตบ่ได้นี่
เรามักท้าทาย เรามักของงามๆคือเฮานี่แหละไป เนี่ยอะไรดีๆ มากันเนี่ยได้เพิ่นหามไปดีๆดอก
ปลาว่าแม่นหน่อยๆนะครับพี่น้องครับ หลายอีหลีแต่ว่าผมมีผู้ใดได้มันไหม
ไหนจะเมียเขาหั่นล่ะ
สู้กันจังซั่นแหละ
มักเมียเขาที่เกิดรัก
รักอยู่รักกินมันน่าจ้า
เขาก็เนื้อเพลงเลยตัวนี้
อ๋อ เขามาถือชีวิตของมันอีหลีเด้ บางเมียเขา
ผมว่ามากดอก
เข้ามากแล้วแม่นบ่
อะไรอยู่หั่น
เฮาสิเอาฟืนไปใส่มาใส่เอา
พี่เด้ พี่วิวไปแบกมาเย่
ย้อนย้อน
พี่วิวนี่
ใจเย็นๆนะมันติดกัน
มานี่มานี่มานี่มาเอานี่ มา <laughs> ใส่คนมาอะไรก็ใส่พี่วิวเนี่ยครับ นั่นเห็นว่าท่อนฟืน
ใส่ท่อนไหน
นั่น
ว่าบาป
นี่ท่อนนี่
ไม่ไป
ยาก เออ
ไปแบกไหม โอ้ย จะเฮ็ดบาปมาให้เนาะ
เอาพี่ก็หยิบเลยไหม อุ้ย ท่อนน้อยโพดบุญ ท่อนใหญ่ๆบุญแม่
ไหน
นี่
ท่อนนี้ล้วน
เออ นี่แหละท่อนใหญ่ๆเนี่ยแบกมา
ว่าเดี๋ยวเขาเตาให้
แฟนคลับ แฟนคลับพี่วิวห้ามว่านะครับ วันนี้เป็นแกล้งพี่วิวซื่อนะครับ มื้อนี้เราเป็นโดเรมอนในตาเราใหญ่ๆอย่างนี้
อันนี้มันหนาแกล้งไง
วันน่าแกล้ง สมัยตอนน้อยๆขี้ดื้อวะครับ
เดี๋ยวเล่นนำอ้ายเหรอ เล่นนำพวกอ้ายเกิดนี่เหรอ
เคยเล่นนำหมู่ผู้หญิงจักเทื่อบ่
ก็คือตระกูลนี่บ่มีผู้หญิงแม่ค่ะ อ๋อ ผู้หญิงแค่สี่คน
บ่แปลกใจหรอกเอื้อยขี้ดื้อได้ผู้ใด
วันนี้อ้ายก็พาขึ้นตั้งแต่ต้นไม้อะ กินน้ำบัวไอ้เกิดนี่แหละเพิ่นก็ใหญ่กว่าเนาะอันนี้ก็ใหญ่ท่านเพิ่นหรอก
อันนี้เขาเอิ้นว่าฟืนนี่เขาเอิ้นออยแนวออยไฟเบิ้งสิพาย่างไปเบิ้งหมองฟืนมาพี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้เขาก่อนแป๊บนึง
อ๋อมันไม่ร้ายแล้วนั่น
เอาคือบอกยังใส่รถ
พี่น้องครับ สิบอกมีวิวมาเอาฟืน มาพี่มาพี่มาพี่ นี่ แฟนครับจังสิได้ลืบตนและสงสารตัว เออ ท่อนนั้นท่อนน้อยโพด อยากให้แฟนครับเอ็นดูและเมตตาพุ่นไป ลงไปเอาเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพาล่ำ
โอ้ยเฮ็ดบาปเนาะ
นู่น
มันแห้งยังอ่ะ
ยังพี่
แล้วมันใส่ได้ไหม
ไม่ได้ บ่กล้าใส่นางอีกขนาดนั้นหรอก
อันนี้
บื้อผลสุดท้ายเอาท่อนน้อยๆไปๆเขาห้องมันแดดเอาซ้ำนี่ละ
มันแห้งแล้วมั้งนี่ เออหนาเลยสีดำเนาะ
ขวนใหญ่ซื่อนี่ละ
อันนี้ดีอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้หรอกพี่ อันนั้นเถียงที่เจ้า <laughs> อย่าไปหาบางเถียงที่เจ้า เอาอึด มามันของเขาสิมางเถียงที่เจ้าอีกวันนี้ อีหยังอีก
ใช้แบบทานมัน
ป้าเถียงข้าหนังข้าตาเลยครับ เอาแบกวันนี้ไป เบิ้งสิแบกให้เห็น เอา ปุ่นจับคลิปเรียนนอนหน่วยตา เอ้ยบุพนผมคือเก่าละครับพี่น้องครับ ถ่ายแล้วบ่นี่
บ่เอาของข้าเจ้า
เนี่ย อีหยังเอาหมุนแล้วบัดนี้ เริ่มต้นคิดมาอย่างดีเลยคนสุดท้าย กลับหน้ากลับหลัง ต่อไปจะสอนพี่วิวในการถือกล้องถืออะไรนะครับ
เออก็มือใหม่เนาะ ไปมันแห้งบ่
เออเอามันแห้งมันก็ไม่เร็ว มันต้องเอาอันที่เปียกกันนะยังไม่ซ่า
มันเจ้าของคือเอาท่อนหน่อยเด้ นี่แม่คือบ่เอาท่อนใหญ่ๆนี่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  ท่อนเนี่ย
พอแล้วแห้งแล้ว ไอ้พูดเลยว่าเนี่ยเฮ็ดคลิปเขาบ่ต้องเฮ็ดอีหลีขนาดนั้นก็ได้ไหมเราอย่าลงทุนให้มันหนักขนาดนั้น
เออ
อันไหนท่อนหนักๆเบาๆเอาไว้ นะครับ
เป็นแต่ได้บ่เป็ด อาจารย์บอกอันบอกไอ้ตู้เอาทานมานั่นแม่
จบแล้วครับพี่น้อง ผมจะไปหาเอาจับเป็ดแบบนี้ครับ เอาบ่คันได้พอ10 นาทีอยู่เอาถ่ายมารีวิวต่อนะ
ที่ไปทายอยู่ของ
บ่ เนาะ
แล้วมันใช้ได้ไหม
ได้
อันนี้ไหม
ได้ครับพี่ ลองดูว่ามันไหม้หมดแหละ ขนาดไม่งั้นก็ไม่ไหม้ป่าไม่อะไรหมดสิ ว่ามันนั่น เห็นมีวิวใส่แว่นตาคือจังโตนั่นไหม พี่เคยนึกถึงการ์ตูนนั้นออกได้ไหม ที่มันใส่หมวกแล้วมันบินได้อะพี่เคยดูไหม
อ๋อโนบิตะเหรอ
ไม่ใช่โนบิตะ อีกอันหนึงมันเป็นตัวอะไรวะที่เขาชอบทำหมวกออกมาขายแล้วมันบินเขาชื่อตัวอะไร โอ้มีทุกคนดังมาดังไฟเลยวะเดี๋ยว พี่เกิดรักกับพี่วิวเนี่ยเป็นพี่น้องกันยังไงครับพี่
เป็นลูกพี่ลูกน้อง
เป็นลูกพี่กัน
ก็คือแม่พี่เกิดเป็นเอื้อยแม่อยู่เฮือน
อ๋อ
แล้วก็
ซึ่งหลาย ๆ คนไม่เคยรู้เนอะ
ใช่ แล้วก็อยู่นำกันกับหน้าติดกัน อันนั้นหน้าพี่เกิด นั่นหน้าพี่เกิดรัก อันนี้หน้าเฮาอยู่นี่ แล้วก็
ครับ
เถียงนาติดกันแล้วก็ตอนน้อยๆก็คือบ่มีคนเอาน้อง บ่มีคนเอาน้องเนาะ ไอ้เกิดแล้วก็ใหญ่กว่าเนาะแต่กี้
ครับ พี่เกิดรักนี้เขาเรียกว่าเป็นหมอลำที่แบบดังมากเลยนะ สมัยนั้น
ก็สมัยอยู่ประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ แกก็อยู่หลายปีอยู่นะ ก็เลยมาเฮ็ดธุรกิจเจ้าของ มาเฮ็ดข้าวมันไก่ แล้วก็มาเฮ็ดฟาร์มหมาของพี่เกิดนะ
ตอนนี้บ่ครับ
แม่นค่ะ แล้วก็มาทำร้านลาบ
ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะ เฮ้ย
แล้วก็พี่ ช่วงนี้โควิด
พี่
อุ้ย มันติดเหรอ
พี่ ผมว่ามันติดนั่นน่ะ ปลาด้วยนั่น เขาได้ใส่ไว้ปะ
ไม่ได้ใส่ แล้วก็ช่วงนี้โควิด แล้วกลับมาแล้วก็เลยไปบ่ได้ละ ต้องโดนกักตัว ก็เลยบ่ทันได้กลับไป ก็เลยมีโอกาสได้พ้อกันกับอ้าย
ครับ
บ่ได้พ้อกันโดนแล้วค่ะ
ซึ่งผลงานที่ผ่านมาเพลงที่ดัง ๆ ของแกคือ
มักเมียเขาค่ะ
ไม่
ว่าเรามักแบบนี้ไง ว่าเราบ่มีเมียของเจ้าของนะ มักแต่เมียเขา อ้าย
แม่นช่วงนั้นก็สิมีผู้ใดแนะครับพี่ พระเอกตั้มต้องรักยังอยู่บ่ครับ ช่วงนั้นพระเอกตั้มต้องรัก
แม่นค่ะ ค่ะ มันก็อยู่ตั้งแต่สมัยพวกพี่เหมียว พวกผู้ใดผู้หลักที่เพิ่นอยู่นำกัน
เหมียวไหนพี่ เหมียวลัคนา
ไม่ พี่เหมียวเอ็มออน ปฐมบันเทิงศิลป์
อ๋อ พี่เหมียวปิยานุช ทุกวันนี้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แกเปลี่ยนเป็นปิยานุช
เอาครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน ผมสิฟ้าวไปจับเป็ดกับพี่จันครับ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่วิวด้วยนะครับ เพชรมณี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้า